เอ่อเจ้าของเดิมเขาไม่รู้ว่าเจอที่ไหนนะคะตอนอายุสองเดือนนะคะ น้องเจออุบัติเหตุมาไม่รู้เจออุบัติเหตุอะไรมานะคะ ทำให้กระดูกคอด้านหลังเคลื่อนแล้วน้องก็เดินไม่ได้นะคะ น้องเดินไม่ได้นะ เดินไม่ได้นะคะแล้วทีนี้ก็เขามีความจำเป็นดูแลต่อไม่ได้ก็ติดต่อแม่เกียงมา แม่เกียงรับมาเมื่อปีที่แล้วนะคะสามสิบกันยาหกหกนะคะ รับน้องมา น้องอยู่กับแม่ได้ปีกว่าแล้วค่ะ สงสารจัง น้องอยู่กับแม่ได้ปีกว่าแล้วค่ะ แม่ลูกเล่นกันแรงเสียงดัง เสียงดังเลยเล่นกันแรงแม่ลูก ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย แม่เกียงต้องบีบอื้อบีบฉี่ให้น้องนะคะ คือคือจริงๆน้องฉี่เองอื้อเองได้แต่เลอะเทอะนะคะ ทีนี้แม่เกียงก็ต้องใช้บีบเอานะคะพอบีบแล้วเขาก็จะ ฉี่เสร็จแล้วก็จะมีอื้อตามถ้าถ้าวันไหนเขาไม่ปวดอื้อก็จะไม่อื้อตามแต่ถ้าวันไหนไม่อื้อตามนี่กลางคืนดึกๆนี่มีอื้อแน่นอนค่ะ ดึกๆมีอื้อแน่นอนพอแม่เกียงนอนๆอยู่ได้ยินได้กลิ่นอื้อนี่ก็ต้องรีบมาเช็ดให้ลูกเลยค่ะ อยู่ให้ถึงที่สุดแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณแทนน้อง เกียงน่ารักมากขอบคุณค่ะ กินข้าวเองกินข้าวเองก็ไม่ได้ค่ะ ต้องป้อนถ้ากินข้าวเองก็กินได้แต่ว่ามันจุ่มจุ่มลงไปแต่ว่าแม่เกียงจะเอาอาหารใส่มือ ใส่มือแล้วก็ใส่ปากให้น้องกินอย่างเงี้ยค่ะใส่ปากให้น้องกินอย่างเงี้ยน้องกินเองได้ถ้าใส่ปากให้น้องกินเองได้ค่ะ วิเศษค่ะใช่วิเศษค่ะ ยังก็เอาอาหารใส่มือใส่ปากถ้าใส่ชามมาเขาจะกินแล้วจุ่มจุ่มลงไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นก้อนๆลงไปข้างล่างเขาจะแบบเอาขึ้นมาไม่ได้ต้องใส่มือแม่แล้วก็เอาให้เขากินตามมือแม่อย่างเงี้ยค่ะ เก่งมาก เขาถึงจะจะกินได้ได้ดีค่ะ เหมือนเขาต้องเป็นคนที่ปกป้องแม่ตัวเขาใหญ่อะ รูปร่างเขาใหญ่หน้าตาเขาใหญ่ตัวเขาใหญ่ เหมือนเขาเป็นแม่ที่คอยปกป้องแม่แต่กับแม่กลายเป็นคนต้องมาอุ้มเขา มาอุ้มเขามาทำให้เขาทุกสิ่งอย่างอ่ะมันมันมันกลับกันอ่ะ ใช่ใช่เขาพูดตาม เออใช่เขาตัวใหญ่เหมือนจ่าฝูงใช่ใช่ถูกต้อง เหมือนเขาต้องเป็นจ่าฝูงตัวใหญ่นำ คือคือภาพภาพที่แม่เกียงฝันน่ะ หล่อขึ้นใช่ไหมคะภาพที่แม่เกียงฝันว่าวิเศษเดินได้น่ะ เขายังติดตาแม่อยู่เลยนะคะเป็นภาพที่เหมือนจ่าฝูงจริงๆ ตอนที่ตอนที่แม่เกียงฝันว่าวิเศษเดินได้น่ะเขาเหมือนจ่าฝูงเขาเดินแบบว่าเออแบบกลางกลางไปแบบเนี้ยค่ะเขาแบบ เขาแบบอืมในฝันนี่มันมันมันมีความสุขมากนะคะที่วิเศษเดินได้ในฝันน่ะ เขาเหมือนจ่าฝูงเลยเขาตัวใหญ่อ่ะเห็นไหม เขาต้องเป็นเป็นคนที่คอยปกป้องแม่ปกป้องน้องๆนะคะแต่แม่ต้องเป็นคนอุ้มเขาอุ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะคุณโคมขอบคุณมากค่ะ เนี่ยแม่ต้องคอยเป็นคนต้องมาอุ้มเขามาดูแลเขามามามาทำทุกสิ่งอย่างให้เขาทุกในส่วนของร่างกายของเขานะคะ แม่ต้องเป็นคนทำให้เขาทุกอย่างเลย มันกลับกันนะคะ กลับกัน จากเขาต้องมาปกป้องพวกเราเนี่ยเขาเขาเป็นเหมือน